เติมเกมราคาถูกสะดวกต้อง Junebiko Shop รับประกันความปลอดภัยเพราะร้านเปิดให้บริการมามากกว่า สอง ปีแล้ว ตอนนี้มีรับเติมเกม ROX แล้วนะ ทั้งแบบ Razor Pin และ ไอ ดี Pass เติมครั้งแรกได้เพชรแดงไปซื้อของในเกมกันด้วย คุ้มสุดๆไปเลย มองหาร้านเติมเกมราคาถูกต้อง Junebiko Shop Junebiko Shop เท่านั้น อ่าสวัสดีครับพบผมอีกครั้งนะครับ Destiny วันนี้อยู่เกม Ragnarok X Next Generation กันอีกเช่นเคยนะครับ อ่าตอนนี้กำลังเผา odin อยู่ ก็วันนี้มีกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็หลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าเป็นกิจกรรมอะไร ก็คือเจ้าสลามตัวนี้นี่เองอืม
俺はスライムのリムル。
วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักกิจกรรมของเจ้า rimuru นะครับ สลามหรือว่าสลามจากเรื่องเทนเซชิตระสลามมือดัตตะเคนนั่นเองนะครับ ก็คือหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือที่เราเรียกเรียกกันติดปากนะคือเกิดใหม่สักทีเป็นสลามไปซะแนวเออ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ากิจกรรมเนี่ยต้องทำยังไงนะอ่ะตอนนี้ผมมาอยู่หน้าเพจของ Ragnarok X Next Generation กันกันแล้วนะครับ ก็เราก็มาดูนะครับโพสต์นี้เลยนี่โพสต์นี้เลยเพิ่งลงไปเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว ผมเพิ่งกลับถึงหอนะ ก็กิจกรรมจะประกอบด้วยอะไรบ้าง การ collab ครั้งนี้เนี่ย จะเป็นการ collab ที่ค่อนข้างใช้ระยะเวลานะครับ เห็นไหมเขาบอกยาวนานก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันดูอีกที ระหว่าง collab เนี่ยจะมี gameplay ใหม่ มี quest ใหม่ มีชุด costume ใหม่ แล้วก็มี เอ็ม วี พี กับมินิมาใหม่นะครับ อย่างละตัว น่าจะเป็น น่าจะเป็น rimuru กับใครสักคนนะ อาจจะเป็นจอมมันมิริมนะ ไม่รู้นะ แล้วก็จะมีกิจกรรม คือตอนนี้มันคือกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้า มันก็จะได้พวกกรอบอวตาร ได้สัตว์ขี่เป็นลังก้า ใครรู้จักลังก้า ลังก้าเป็นหมานะครับ หมาของ rimuru นะ อ่ะ ก็อย่าเสียเวลาเลย มา เราก็เข้าไปในเว็บนี้นะครับ นี่ ปึ้งเว็บก็จะหน้าตาอย่างนี้ เทนเซชิตระสลามดัตตะเคน คือชื่อญี่ปุ่นนะ เกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามไปซะแนว เออ น่ารักปะ <laughs> โอเค มา หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ไม่มีอะไรนะ อ่ะ มาดูมาอ่านกันก่อน อันนี้เดี๋ยวไม่ต้องอ่านแล้ว คือเราจะได้ได้ทำการสุ่มครับ สุ่มแล้วเราจะได้ของรางวัลตามนี้ นี่ เยอะ เยอะดิ เออ ผมก็งงว่าทำไมเยอะจัง อ่ะ เรามาดูก่อน สีม่วงก็จะเป็นของกากๆธรรมดานะครับ basic นี่กลัวมากเลยหมื่นเซนนีเนี่ย สีฟ้าก็จะเป็นพวกดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ก็ไม่ดีหรอก เอาจริงๆ <laughs> แล้วก็ที่ไฮไลท์เลยนะ ก็จะเป็นพวก premium headgear blueprint นะครับ กับ basic แล้วก็โอนการ์ดอัลบั้มนะครับ สามอย่างนี้คือไฮไลท์นะ ก็ที่เหลือจะเป็นแบบมีสัตว์ขี่ มีอะไรพวกเนี้ย อันนี้ของที่ได้จากการ collab ครับ แล้วมันจะเขียนรางวัลว่าสามารถได้กี่คนด้วยนะ ลังก้าสัตว์ขี่นะได้เจ็ดวันที่ที่ไอ้นี่มากเลย ขี้เหนียวมากเลย ได้หกพันชิ้นนะครับ ได้เวลาเจ็ดวัน ก็พวกเนี้ย อันนี้ได้พัน มีมีพันชิ้นอะไรพวกเนี้ย เจ็ดวันเท่านั้นเลยไม่ถาวรเลย ขี้เหนียวไปไหนวะ แต่ที่เหลือเป็น unlimited นะครับ ก็คือไม่จำกัดจำนวนนะ ผมอยากได้สัตว์ขี่ลังก้า อ่ะ มันจะสุ่มได้สิบครั้งนะครับ อ่ะ เรามา login กัน โอเค เราสุ่มได้สิบครั้งนะครับ กดสุ่มไป โยนเข้าไป อะไรออกมา กล่องออกมา โอ้โห ไม่อยากได้ มาอีก เออ ได้กล่องโอดิน เออ นี่อันนี้อันนี้ดีอยู่ อาหารซื้อเอาในเกมก็ได้ไง ไม่ต้องรอเลย โอ้โหเหมือนเป็นมีมาจนได้ อ่ะ ไหนดูใหม่นะ นี่คือสิ่งที่ผมได้นะ อยู่ในสโคปนี้เลย แต่ได้กล่องโอดินมาแล้วนะ กล่องโอดินอยู่ไหนวะ อ้าว กล่องโอดินไม่มีเหรอ นั่นไม่ได้อะ เอ้า อะไรวะ คือไม่มีกล่องโอดินขึ้นเว้ย แต่ว่าผมได้กล่องโอดิน ไม่เป็นไร นี่ผมยังได้สังคีลันก้า ยังได้ลันก้า ไปอันนี้รอบที่เท่าไหร่รอบที่สี่ เออ หมื่นอย่างเงี้ย โอ้โห กดตรงอื่นได้ปะ กดหินก้อนนี้ด้วย ก้อนไหน เออ นี่ก้อนนี้ ไปอีก เออเอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะ โอดินนี่ไม่พ้นสิบอัน ให้ริมูรุโดดสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม กด พูดซะเร็วเลย แม่งโดดเร็วเกิน พูดไม่ทัน โอ้โห กดไปทีนึง เออ ริมูรุโดดไม่ทัน โอ้โห อีกสามทีนะ อยากได้ลันก้า ไม่ก็ไอ้พวกเนี้ย สามอันเนี้ย เออ ไม่เอา basic ก็ได้ เอาพรีเมียมกับโอนการ์ดก็ได้ กดหินก้อนนี้ มา โอ้โห อะไรวะเนี่ย มันชี้ มันชี้ให้ ให้กดอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวก่อน ชี้ยังไงให้เข้าทางนี้ กดเลย เฮ้ย อ๋อ สีฟ้าเหมือนเดิม นึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไป โอ้โห stamina อันเล็ก อะไรวะเนี่ย เราจะกดอันนี้นะ อันนี้อันใหญ่สุด ไม่อันใหญ่สุด อันที่ลอยอยู่เนี่ย กด โอ้โห โคตรเกลือเลย อ่ะ ก็ทีเนี้ยของมันก็จะเข้าไปทางตามทางระบบเองโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราเราได้พวกของที่เป็นของ collab นะครับ มันก้าพวกไอ้พวกเนี้ย ถ้าได้พวกนี้มา มันจะยังยังไม่ส่งเข้าจดหมายนะครับ มันจะรอกิจกรรมมาก่อนนะครับ เออ พอกิจกรรมเข้าเต็มที่แล้วมันก็จะเข้า ไอ้พวกนี้ก็ถูกส่งเข้าจดหมายในเกมเองครับ แล้วก็จากที่มันบอกนะครับ นี่ทำกิจกรรมได้ทุกวันจนถึงวันที่ห้ากันยานะครับ เออ ก็คือสามารถอย่าลืมมากดทุกวันนะ อย่างน้อยก็ถ้าเรากดทุกวันบางทีเราอาจจะได้ได้สิ่งที่ผมอยากได้นะ ก็คือพวกเนี้ยสามชิ้นเนี้ยคือผมว่าดีสุดแล้วนะ เออ ลันก้านี้ถ้าได้ถาวรจะดีมาก โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกัน อ่ะมาแล้วนะ จดหมายอยู่นี่นะ นี่ไงเพียบเลยของเกลือของเรากดรับทั้งหมดไป <laughs> โอดิน โอดิน ตังหมื่นหนึ่ง โอเค ครบแหละ เดี๋ยวไปเช็คก่อนว่าโอดินได้เท่าไหร่ <laughs> อยากจะร้อง อยากจะคลาย ได้สิบอัน อ่ะ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับคลิปนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออย่าลืมว่าสามารถกดรับได้ทุกวันนะครับ วันละ วันละสิบครั้ง จนถึงวันที่ห้ากันยายนนะ อย่าลืมมาเอาทุกวันนะ เผื่อได้อะไรที่เป็น limited หรือว่าได้ได้พวก premium headgear เงี้ย มันก็จะดีนะ เพราะว่า premium headgear เนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะออกของดีๆนะครับ อย่างเช่น อันนี้ผมว่าดี นี่นะ อันนี้ก็ได้จาก premium headgear เห็นปะอันนี้นะ ถ้าเราได้อันนี้มาก็จะทำให้เราเก่งเลยนะ ได้ พี เอ ที เค ทั้ง สองเปอร์เซ็นต์ เออ อันนี้ของดีเลยนะ ก็มีอะไรอีก มี มีหัวที่มันที่มันได้ลดไล่ของสายเวทอะ โอเคเจอแล้ว นี่นะ อันนี้ก็ได้จากจากพรีเมียมนะครับ อันเนี้ย แล้วก็ปาก พวกปาก มันมีปากอะไรมั่ง นี่มีปากนี้ด้วยนะ นี่ก็ได้จากพรีเมียมนะครับ ก็อย่าลืมไปทำทุกวันนะ เพราะว่าดวง สมมติว่าดวงเราดีปั๊บ เดี๋ยวเผื่อเราจะเอาไปสุ่มไอ้พวกนี้ได้ แล้วเราทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับ อย่าลืมว่าต้องทำทุกวันนะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะไว้ประมาณนี้ครับ ไว้มาแนะนำกิจกรรมต่อๆไปของ rimuru กันนะครับ อ่ะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ